This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับภาวาไรตี้ และนี่คืออัตนัย podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ค่ะ มีใครกำลังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะ ก่อนนอนค่ะ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้แต่เช้าเลย แต่พอเวลาตื่นเนี่ยนาฬิกาปลุกปุ๊บ ก็กด snooze ค่ะ แล้วมันไม่ใช่การ snooze แค่ครั้งเดียวเนาะ บางคนทำสถิติกดแบบหลายๆรอบเลยค่ะ ไอ้ใจที่มันเคยฮึกเหิมก่อนนอนว่าพรุ่งนี้นะฉันเนี่ยจะตื่นแต่เช้าเลยตื่นตั้งแต่ตีห้า 6 โมงเช้าเลย แล้วก็ลุกขึ้นมาวิ่งออกกำลังกายในหมู่บ้านค่ะแต่พอถึงเวลาตื่นจริงๆเนี่ย มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะค่ะมันไม่เคยตื่นได้เลยสักที บางคนเนี่ยทำสถิติแบบกดแบบ 5-6 รอบอะรวมๆแล้วแบบครึ่งชั่วโมงเนาะก็มีนะอันนั้นน่ะ ฟังดูแล้วนะคะมันเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆนะคะเราก็แค่ตื่นขึ้นมาค่ะเหมือนกับที่เราต้องตื่นนอนในทุกๆวันแต่ว่าทำไมพอถึงเวลาที่มันลุกจริงๆเนี่ยมันเอาตัวเองลุกขึ้นมาไม่ได้สักทีอะ แล้วถ้าคุณเองเนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งในคนที่กำลังมีอาการอยู่แบบนี้แล้วล่ะก็พาบอกเลยค่ะว่าวันนี้พามีวิธีดีๆค่ะที่จะทำให้คุณเนี่ยงัดตัวเองลุกขึ้นมาจากเตียงได้ค่ะด้วยการใช้เวลาเพียงแค่5วินาทีเท่านั้นค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะคะชีวิตดีขึ้นง่ายๆด้วยกฎ5วินาทีค่ะ อันนี้นะคะพาก็ยังไงดีอะให้นิยามนะกันให้นิยามนะคะว่ามันเป็นเรื่องของการผลัดวันประกันพรุ่งไหมผสมผสานไปกับการแบบขี้เกียจนิดนึงอะเนาะ เรื่องง่ายๆหลายเรื่องนะคะในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ หลายครั้งนะมันพังเพราะว่านิสัยแบบนี้ของเราก็มีเนาะ อย่างเรื่องตื่นนอนที่พายกตัวอย่างไปตอนแรกนะคะหรือว่าเรื่องของการออกกำลังกายค่ะเราเนี่ยสัญญากับตัวเองไว้หลายต่อหลายครั้งนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็มักจะพ่ายแพ้แล้วก็ทำมันไม่ได้อยู่ดี ซึ่งวันก่อนนะคะพาก็มีได้ดูตัวคลิปวิดีโอนะคะ TED Talk ค่ะของคุณ Mel Robbins นะคะซึ่งเธอเนี่ยเป็นนักพูดแบบไลฟ์โค้ชค่ะแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆเลยคนหนึ่งนะคะก็มีคิวจองตัวพูดแบบเรียกว่ามากที่สุดคนหนึ่งในโลกเลยก็ว่าได้ด้วยนะคะ ซึ่งในคลิปนั้นนะคะคุณโรบินเนี่ยค่ะก็เล่าถึงวิธีการที่จะเอาชนะปัญหาชีวิตที่หนักหน่วงที่สุดในชีวิตของเธอค่ะจนสุดท้ายเนี่ยทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นนักพูดแบบปัจจุบันนี้ได้นะคะซึ่งหัวใจสำคัญของเรื่องนี้นะคะก็คือ5 second rules ค่ะหรือว่ากฎของการนับถอยหลังแล้วก็เริ่มลงมือทำเลยทันทีค่ะ หัวใจของกฎนี้นะคะเรียบง่ายค่ะไม่มีอะไรซับซ้อนก็แค่นับ5 4 3 2 1แล้วก็เริ่มเลยทันทีค่ะแต่ว่าไอ้ความเรียบง่ายเนี้ยนะคะมันก็ แฝงความทรงพลังเอาไว้มากๆเลยค่ะ ซึ่ง คุณโรบินนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาอายุสัก40กว่าๆเนี่ยเขาก็เคยประสบปัญหาทางการเงินค่ะแล้วก็มีปัญหากับชีวิตคู่นะคะกับสามีเขาเนี่ยครั้งใหญ่เลยเนื่องจากว่ารายการโทรทัศน์ค่ะที่ว่าคุณโรบินเนี่ยเขาเคยเป็นพิธีกรอยู่เนี่ยมันถูกยกเลิกไปนะคะแล้วก็สามีของเขาเนี่ยก็ต้องเจอกับภาวะหนี้สินก้อนโตจากการที่ทำธุรกิจร้านอาหารนะคะ ในช่วงนั้นเนี่ยคุณโรบินก็เลยแบบอยู่ในสภาวะเครียดนะคะแล้วก็จิตตกเล็กๆเนาะแล้วก็ พานที่จะกราดเกรี้ยวกับ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเลยแล้วก็โทษทุกอย่างรอบๆตัวด้วยนะคะก็โทษไปหมดเลยว่าเอ๊ะอะไรก็ตามที่ทำให้เธอเนี่ยต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นแล้วก็ผ่านไปว่ามีปัญหาในชีวิตคู่ด้วยนะคะแต่ว่าในขณะที่เธอกำลังโกรธเกรี้ยวนะคะแล้วก็ถามว่าเอ้ยทำไมชีวิตฉันถึงเป็นแบบนี้ทำไมชีวิตฉันถึงไม่ดีขึ้นสักทีนะคะถามว่าตอนนั้นเธอทำอะไร เธอไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะเธออยู่เฉยๆ เธอไม่ทำแม้แต่ที่จะตื่นมาส่งลูกไปโรงเรียนให้ทันเวลาในตอนเช้า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่เธอเคยทำนะคะเคยทำอยู่ในชีวิตประจำวันในทุกๆวันของเธอแบบง่ายๆเลย แต่ตอนเนี้ย พอนาฬิกาปลุกในตอนเช้าปุ๊บ เธอกลับกดปิดค่ะแล้วก็นอนต่อเหมือนเดิม จนวันหนึ่งนะคะเธอนั่งดูโฆษณาทางโทรทัศน์ค่ะที่กำลังฉายภาพจรวดนะคะแล้วก็จรวดเนี่ยก็กำลัง ถูกปล่อยออกจากฐานนะคะแล้วก็พุ่งทะยานขึ้นไปบนฟ้าค่ะ มันก็เลยพลอยทำให้เธอเนี่ย นึกถึงเสียงนับถอยหลังการปล่อยจรวดเนาะมันก็จะมีการปล่อยก่อนปล่อยจรวดนะคะเขาจะมีการนับถอยหลังเป็น5 4 3 2 1แล้วก็ปล่อยจรวดออกไป พอเธอนึกได้แบบนั้นเนี่ยเธอก็เลยบอกกับตัวเองค่ะว่าเอาละพรุ่งนี้ฉันจะลุกจากเตียงให้ได้เหมือนจรวดที่กำลังถูกปล่อยตัวเลยแบบ5 4 3 2 1ปุ๊บแล้วพุ่งทะยานเด้งออกจากเตียงทันที แล้วเธอก็ทำได้จริงๆค่ะเธอเริ่มจากการลุกขึ้นจากเตียงนะคะโดยไม่อิดออดก่อนหลังจากนั้นนะคะก็ลองไปทำกิจกรรมอื่นๆค่ะแล้วใช้วิธีการเดียวกันจนกลายมาเป็นกฎ 5 second rule นะคะ นี่ก็แอบคิดเหมือนกันเนาะว่าเอ้ย ทำไมมันต้องนับถอยหลังเป็นแบบ5 4 3 2 1ด้วย ก็เลยลองคิดว่าทำไมมันถึงไม่ลองนับแบบอื่นๆเนาะ เราก็เลยมาคิดว่า การที่เขานับถอยหลังเนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นนับจาก1ก่อนอย่างเงี้ย1 2 3 4 5แล้วแบบเราลุกขึ้นไปทำเนี่ยมันอาจจะต่อได้ไงใช่ปะมันอาจจะต่อเป็นแบบ5 6 7 8 9ถูกไหมทีนี้ก็เลยแบบพาน่ะไม่ต้องทำแล้วถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดเรานับถอยหลังอะค่ะเป็น5 4 3 2 1คือมัน1แล้วไงมัน0แล้วใช่ปะมันคือจุดเริ่มต้นแล้วคือมันถอยไปไหนไม่ได้แล้วนะคะมันก็เหมือนกับว่าต้องเริ่มทำแล้วล่ะแล้วก็ต้องลุยตอนนั้นแล้วเลยทันทีด้วยนะคะ แล้วคุณโรบินเนี่ยค่ะเขาก็ยังบอกอีกนะคะว่า เหตุผลที่เราเนี่ยมีเป้าหมายแต่ว่าเราไม่สามารถทำได้ตามเป้าหมายนั้นได้เนี่ยก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าสมองเราเนี่ยมีการทำงาน2แบบค่ะ สมองส่วนหนึ่งนะคะทำแบบ autopilot ก็คือทำเองแบบอัตโนมัติอะค่ะแบบที่เราไม่ต้องคิดอะไรเลยเป็นพวกกิจวัตรประจำวันที่เราทำทุกวันเคยชินเนาะอย่างเช่นอะตื่นมาแปรงฟันเสร็จแล้วก็แต่งตัวนะคะอาบน้ำไปทำงานนะคะพวกนี้เนี่ยคือเป็นใช้สมองส่วนทำงานที่เรียกว่า autopilot แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งค่ะคุณโรบินเขาเรียกว่า emergency brake นะคะก็คือ มันจะเป็นตัวเบรกฉุกเฉินค่ะอย่างที่เราเคยเห็นในรถไฟฟ้าเนาะเวลาที่แบบเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินแล้วเขาก็จะกดเบรกเนาะมันก็จะมีตัวเหมือนห้ามล้อขึ้นมาเบรกนะคะแบบนั้นเลย ก็คือเขาอธิบายว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ชีวิตเราเนี่ยเข้าสู่โหมด autopilot นะคะ หรือว่าทำงานกิจวัตรประจำวันอยู่เนี่ยแล้วสมมติว่ามีเหตุการณ์มาคั่นทำให้เราเนี่ยต้องออกจากโหมด autopilot นะคะหรือว่าออกจาก comfort zone ของเรานั่นแหละ ไอ้เจ้าตัวเบรกฉุกเฉินเนี่ยค่ะก็จะทำงานขึ้นมาแทบจะทันทีเลย แล้วก็จะพาเราเนี่ยกลับไปสู่โหมด autopilot แบบเดิม ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ เบรกฉุกเฉินเนี่ยมันจะทำงานกับเราไปทุกหนทุกแห่งแล้วก็ตลอดเวลาเลยค่ะไม่ว่าเราจะหลับจะตื่นจะนั่งจะนอนนะคะไอ้ปุ่ม emergency brake เนี่ยมันก็พร้อมที่จะทำงานทันทีค่ะ อย่างเช่นว่าเป็นตอนที่นาฬิกาปลุก emergency brake ค่ะมันก็จะกดปุ่ม snooze ทันทีค่ะตอนที่เราเนี่ยพยายามจะตื่น หรือว่าเวลาที่เรากินข้าวเสร็จค่ะกำลังอิ่มๆเนาะกำลังจะแบบชิลๆนะกำลังหนังตาเริ่มหย่อนนะคะแต่ว่าเรารู้เนี่ยว่าเราจะต้องลุกขึ้นไปจากตรงนั้นแล้วก็ลุกขึ้นไปล้างจาน ไอ้ปุ่ม emergency brake เนี่ยมันก็จะทำงานทันทีค่ะว่าอ่ะ จงนอนเอนกายดู Netflix ต่อไปแล้วก็มองกองจานที่เรากินเสร็จนะคะอันนี้ก็จะทำงานทันที หรือตอนที่เราเนี่ยฟัง present อยู่ในห้องประชุม แล้วเราก็อาจจะเกิดข้อสงสัยหรือเกิดคำถาม แต่ก็กลัวค่ะกลัวว่าจะถามเขาออกไปยังไงดีถามแล้วมันจะดูไม่ฉลาดหรือเปล่า สุดท้ายแล้วยังไงคะ ก็ไม่ได้ถามออกไป หรือว่าแม้กระทั่งว่าเวลาที่คุณเจอคนที่คุณเนี่ยรู้สึกสนใจเป็นพิเศษ แล้วก็ ทำท่าว่าแบบเหมือนอยากจะเข้าไปคุยกับเขานะคะแต่ว่า emergency brake เนี่ยนะคะไอ้ปุ่มฉุกเฉินเจ้ากรรมเนี่ยมันก็จะยกเหตุผลขึ้นมาในสมองของเราค่ะยกมาหลายสิบข้อเลยโน้มน้าวเรานะคะเพื่อที่จะว่าไม่ให้เราเนี่ยกล้าเข้าไปคุยกับคนคนนั้น ซึ่งทั้งหมดนี้แหละค่ะมันก็เป็นตอนที่เราเนี่ยควรจะงัดกฎ นับถอยหลัง5วินาทีเนี่ยขึ้นมาใช้ทันที วิธีการที่โรบินเขาแนะนำนะคะก็คือ 1. ลงมือทำเลยค่ะอย่าลังเล ถ้ายังไม่รู้นะคะว่าเราต้องการอะไรหรือว่าตัดสินใจไม่ถูกก็ขอให้เรานะคะลงมือทำในสิ่งที่เราอยากจะทำค่ะ แล้วก็2ค่ะ ค่อยๆทำไปค่ะ ถ้ารู้สึกว่ามันผิดหรือว่ามันยังไม่ใช่ ก็ให้เปลี่ยนไปลองทำอย่างอื่น การทำแบบนี้นะคะมันจะเป็นการขยับเป้าหมายให้เราเนี่ยเข้าไปใกล้เป้าหมายทีละนิดทีละนิด แต่กลับกันค่ะ ถ้าเรามัวแต่รอให้มีเป้าหมายหรือว่าแรงบันดาลใจซะก่อน เราก็อาจจะไม่มีวันได้ลงมือทำเลยก็ได้ แรงบันดาลใจนะคะมันเกิดขึ้นได้ทุกวันค่ะทุกที่แล้วก็ทุกเวลาด้วย บางอย่างเนาะมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะแต่ว่ามันกลับสร้างผลลัพธ์นะคะที่ยิ่งใหญ่ได้ ขอเพียงแต่ให้ลงมือทำค่ะ บางครั้งนะคะก็ลงมือทำทั้งๆที่เรายังไม่อยากทำนั่นแหละค่ะแล้วก็ลองใช้บริการกดนับถอยหลัง5วิกันเพื่อกระตุ้นตัวเองนะคะให้ลงมือทำหรือว่า เรียกสติตัวเองค่ะก่อนที่สมองตัวเองเนี่ย จะเกิดตัวเบรกฉุกเฉินแล้วก็มาฆ่าไอเดียนั้นๆของเราเนี่ยทิ้งไปนะคะ จะว่าไปจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเช้าพาก็กินข้าวอะเนาะแล้วก็ยังไม่ได้ล้างจานเหมือนกันค่ะเดี๋ยวขอนับถอยหลังแล้วก็ เริ่มลงมือทำก่อนเลยนะคะไปก่อนค่ะ5 4 3 2 1สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้